สวัสดีครับ พวกเราทีมสโมสรนักศึกษานิด้าครับ วันนี้มีกิจกรรมสำคัญของสถาบัน อยากจะมาประชาสัมพันธ์เชิญชวน เพื่อนๆ รุ่นพี่ รุ่นน้อง นักศึกษา และผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านครับ
ร่วมเป็นเจ้าภาพในการถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน สถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์ ประจำปี 2563
มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการทำบุญใหญ่ ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา บูรณปฏิสังขรณ์วัด และบำรุงการศึกษาด้านพระพุทธศาสนาครับ
ด้วยการบริจาคเงินสมทบตามกำลังศรัทธาผ่านช่องทางตามที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยค่ะ และทุกการบริจาคของทุกท่านสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะคะ
พวกเราทีมสโมสรนักศึกษาต้องขอขอบคุณผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน และร่วมอนุโมทนาบุญกุศลในครั้งนี้ค่ะ
จงดลบันดาลให้ท่านและครอบครัวจงมีแต่ความสุขสวัสดิ์เจริญรุ่งเรืองและสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการค่ะ
แล้วมาร่วมทำบุญกฐินNIDAด้วยกันนะคะ